Honda Civic FB นะครับของคุณมิ้มนะครับ อันนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นไปสุโขทัยมานะครับ ช่างที่สุโขทัยตรวจเช็คแล้วว่า ชุดคลัตช์นะครับ เสียชุดคลัตช์ไหม้นะครับคุณมิ้มก็ ขับกลับมาซ่อมเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าการซ่อมเปลี่ยนอะไหล่เนาะมันมีการรับประกันแล้วซ่อมต่างจังหวัดเนี่ย มันก็อาจจะ ไม่สะดวกในเรื่องการรับประกันเนาะแล้วก็ อยากใช้อะไหล่คุณภาพด้วยนะ เรามาดูกันก่อนนะครับว่า เราต้องแยกเป็นประเด็นก่อนระหว่างหน้าคลัตช์เสียนะก็คือเสียในรูปแบบคอยคลัตช์ขดลวดขาดนะครับ กับ หน้าคลัตช์แตกนะครับ หรือว่าหน้าคลัตช์ไหม้ พวกนี้มันจะมีอาการซ้ำซ้อนนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าขดลวดขาดก็คือหน้าคลัตช์ไม่ทำงานแล้วนะครับ ก็แสดงว่า มันเสื่อมนะครับ ตัวขดลวดเสื่อมก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ กันตามปกติ แต่ถ้าหน้าคลัตช์มันแตกนะครับ หรือว่าหน้าคลัตช์มันไหม้นะครับ อันนี้ต้องวิเคราะห์แล้วว่าทำไมมันถึงแตกถึงไหม้นะครับ แรงดันระบบแอร์สูงหรือเปล่า น้ำมันคอมแอร์ขาดหรือเปล่า คอมติดหรือเปล่านะครับ มันต้องวิเคราะห์ลงไปอีก ไม่ใช่ว่า ชุดคลัตช์ เสียนะพูดแค่เอาว่าชุดคลัตช์เสียอย่างเดียวไม่รู้ล่ะ อาการเป็นไงบอกว่าชุดคลัตช์เสียแล้วก็ เปลี่ยนชุดคลัตช์มันจะไม่จบเอานะช่างเจบอกก่อนเลยนะครับ เวลาเปลี่ยนชุดคลัตช์เราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่ามันเสียลักษณะไหน อย่างเคสเนี้ยเสียด้วยการไหม้นะครับ เมื่อมันไหม้นะครับ มันต้องเกิดความร้อนสูงนะครับ เกิดความร้อนสูงก็ต้องมาดูกันว่า ลูกปืนคอมแอร์ได้รับผลกระทบไหม นะครับ มีซีลคอคอมหรือเปล่า ถ้าลูกปืนมันเสียซีลคอคอมต้องไปนะครับ เป็นเรื่องคู่กัน แต่ที่แน่ๆ ถ้ามันไหม้ปุ๊บเนี่ย ความร้อนมันจะผ่านแกนนะครับ มันจะผ่านแกนจะทำให้น้ำมันคอมเพรสเซอร์นั้นเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วนะ น้ำมันคอมจะแดงนะครับ หรือไม่ถ้าโชคร้ายก็ดำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแกะออกมาดูถึงจะรู้นะครับ ต่อมาเราก็จะทำการถอดนะครับ ตัวนี้ก็สำรวจเบื้องต้นแล้วก็ เป็นโรคประจำตัวของเขาแหละ FB เนาะ พวกพลาสติกตรงนี้นะครับ มันก็จะแตกนะครับ เห็นไหม ตัวนี้มีการแกะมาแล้วนะครับ มีการแกะขันมาแล้ว นะครับ ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเราทำการถอดคอมเพรสเซอร์กันออกมา นี่ช่างเจทำการปล่อยน้ำยาแอร์นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีเศษ น้ำมันคอมเลยนะครับ จะเห็นปลายสายเนาะ ไม่มีเศษน้ำมันคอม ไม่มีเศษยังไม่เท่าไหร่ กลิ่นนะฮะ กลิ่นตุมากเลยนะครับ กลิ่นเหมือน นะ อาจจะเจ็บจี๊ดๆอยู่ ก็ เดี๋ยวต้องแกะแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวต้องแกะออกมาดูแล้วก็ลุ้นกันสักนิดนึง กลัวว่านะ จะมีงานแฝง อันนี้ถอดกันชนแล้วนะครับ อาการที่หนึ่งเลยนะครับ แห้งแกรกนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ขาเข้าไม่มีนะครับ ไม่มีเลยเห็นไหม แห้งเลยนะครับ ดู เนี่ยแหละครับ ที่หน้าคลัตช์มันไหม้นะครับ มันจะสุ่มเสี่ยงเรื่อง แรงดันสูงนะครับ กับคอมเพรสเซอร์ติดนะครับสองอาการเนี้ย สองปัจจัยเนี้ยนะครับ มันจะทำให้คอมเพรสเซอร์นั้น หน้าคลัตช์เสียนะครับอันนี้จะทำการปลดท่อแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าก้นหอยนะครับ ในรูท่อใหญ่เนาะจะเห็นว่ามันแห้งแกรก ขาออกนะครับ ของคอมเพรสเซอร์ก็แห้งแกรกนะครับ กลิ่นโชยตุ๋ยมากเลยนะ เสียวนะ งานนี้บอกเลยว่าเสียวเสียวเสียวก้นหอยแตกนะครับ นี่ช่างเจทำการยกคอมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็เรียบร้อยจริง ๆ นะครับ ตามที่ช่างเจเสียวๆก็คือคอมเพรสเซอร์มันจะติดนะครับ เพราะว่าการที่หน้าคลัตช์มันไหม้มันจะมีอยู่ 2 ปัจจัยแรงดันสูงนะครับ พอแรงดันสูงปุ๊บหน้าคลัตช์จะลื่น กับหน้าคลัตช์ไหม้พอน้ำมันคอมมันขาดนะครับน้ำมันคอมขาดปุ๊บหล่อลื่นไม่ได้ มันก็ติดนะครับ ลูกปืนด้านในมันติด ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มันไม่มีน้ำมันคอมนะครับ ก่อนซ่อมก็ต้องมาประเมินนะครับ ประเมินก่อนว่าความน่าจะเป็นมันไปทางไหนนะครับ เพื่อให้ท่านเจ้าของรถนะครับ ได้ รับรู้นะครับ เตรียมใจสักนิดหนึ่งนะครับ จริงอยู่นะครับ หน้าคลัตช์ไหม้คือเปลี่ยนหน้าคลัตช์เอาแบบงานหยาบๆคือต้องการเปลี่ยนหน้าคลัตช์แต่มันไหม้เพราะอะไรนะครับ เนี่ยแหละครับ คืออาชีพผมเลยนะครับ มันคืองานซ่อมบำรุงนะครับงั้นเราต้องประเมินวิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่าแนวโน้มมันอาจจะหนักได้นะครับ เจอแบบนี้ ในช่างเจก็เบิกนะครับ ตัวตู้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากฟอร์มูล่าเนาะเขาเป็นตัวแทนของทาง แซนเดนนะครับ คอมของ Honda นั้นจะเป็นของแซนเดนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะสักครู่หนึ่ง นี้ช่างเจก็ทำการทอดไม่ใช่ถอดดิ นี้ช่างเจก็ทำการแกะนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะเห็นนะครับอันนี้คอมเก่านี้คอมใหม่นะครับ เห็นไหมนะครับ090นะครับ E 090นะครับ TRSE 090นี่ นะครับ ตรงนะ ตัวนี้นะครับ เขารองรับ 1234YF ด้วยนะครับ ตัวคอม นะนี่ ชัดเจนนะครับ ตรงรุ่นนะครับ คอม Honda นะครับ โอเค ต่างกันแค่สีติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ ตัว เรียกว่าอะไรนะสายไฟนะครับสายไฟ สีสายไฟ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับคอมก็คือคอมแหละแต่ว่าไอ้น้ำมันที่อยู่ในนี้เดี๋ยวช่างเจจะเททิ้งนะครับช่างเจจะเททิ้งแล้วก็ set up ให้มันรองรับตัว น้ำยาแอร์ในอนาคต 1234YF อาจจะไม่ได้ว่าเอาแค่ 134A ตัวเนี้ยมันเขาติดติ๊กเกอร์ทับมาจริงๆมันเป็น 1234YF นั่นแหละ ไหนๆก็ทำแล้วเซตให้มันรับระบบใหม่ไปด้วยเลยนะ อันนี้เราก็ทำการเทน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ นี่นะครับ คอมใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันนอนกองอยู่นี้นานขนาดไหนนะตัวน้ำมันคอมเพรสเซอร์ นะ เราต้องเอามันออกให้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง set up ระบบเข้าไปใหม่ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมนะครับที่ยังเจตวงออกมา หมดสภาพนะครับถ้ามันเปลี่ยนสีนะครับคือการหล่อลื่นยังได้อยู่นะครับแต่การเปลี่ยนสีไปแล้วเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่ามันอมความชื้นแล้วนะครับปกติมันจะใสอมเหลืองหน่อยๆในกรณีแบบเราใช้งานไปสักระยะหนึ่ง แต่ถ้ามันเหลืองอมแดงแล้วนะครับอันนี้เต็มแล้วนะครับความชื้นเต็มแล้วถ้าเกิน limit มันจะเหมือนพวกรถไฟฟ้าที่มันจะแดงเหมือนน้ำพริกอะนะครับ นั่นคือเกิน limit แล้วถ้าเกินนั้นไปนะมันก็จะเป็นดำแล้วนะครับถ้าดำนี่คือหายนะแล้วเพราะว่ามันจะหล่อลื่นได้ไม่ดีนะครับเมื่อมันหล่อลื่นได้ไม่ดีลูกปืนนะครับมันก็จะสึกหรอสูงมากนะครับถึงกับ มีการไหม้และอุดตันในแผงคอนเดนเซอร์นะ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อมูลนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับรับประกัน2ปีนะครับช่างเจรับประกัน2ปีนะไม่ใช่ว่าทางฟอร์มูล่ารับประกัน2ปีช่างเจรับประกันคอมเพรสเซอร์2ปี ใน2ปีนะครับเป็นหน้าที่ของช่างเจนะครับใน1ปีคอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเกิน1ปีไปแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์มีปัญหาเปลี่ยนใหม่ทันทีแต่จะมีค่าบริการนะครับถอดประกอบเนาะค่าน้ำยาแอร์ค่าแรงพวกนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงและก็คิดว่าจะไม่เกิดนะครับเพราะว่าช่างเจจะต้อง set up ให้ดีที่สุดนะครับไม่เช่นนั้นแล้วถ้ามันมีงานเด้งนะครับหรือว่างานเสียหาย มันจะลำบากนะครับแล้วก็จะเข้าเนื้อนะครับอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะยังไงมันเป็นหน้าที่ของผมนะครับผมก็ต้อง เซตให้ดีอ่ะไม่ให้มันเข้าเนื้อตัวเองอ่ะก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ที่คอมนะครับช่างเจก็เขียนชัดเจนนะครับวันนี้วันที่15เดือน9ปี68รับประกันตัวคอมเพรสเซอร์2ปีนะครับ PJ Air รถยนต์นะครับ ก็เขียนชัดเจนพร้อมกับถ่ายคลิปนะครับโปร่งใสนะครับ เรามาดูกันในส่วนของแผงคอนเดนเซอร์นะครับแผงแอร์นะ ตัวนี้นะครับก็จะมีการ ไหม้นะครับเห็นไหมดำปี ทำการถอดตัว dryer ออกมาดูนะครับ แห้งแกรก อยู่เนี่ยนะ นี่เราทำการดึงไส้ออกมานะครับก็จะเห็นนะครับ นี่เป็นขี้โคลนเลย นะครับเป็นขี้โคลนติดอยู่ในนี้นะครับเนี่ย ผ่านการ ซ่อมแอร์มาแล้วล่ะนะครับ น่าจะมีน้ำมันคุณภาพต่ำเนาะเพราะว่าตัวนี้นะครับมันร้อนมากดู ร้อนจนผง dryer นะครับ หลุดลุ่ยออกมานะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันนะครับที่เหนียวนะครับน้ำมันที่ มันหมดสภาพอาจจะไม่ได้น้ำมันคอมแท้หรือว่าคุณภาพต่ำนะครับ ตัวนี้คือมันจะเวลาน้ำมันเนี่ยมันทนความร้อนไม่ได้มันจะเหนียวนะครับเนี่ยเหนียว พอมันเหนียวปุ๊บมันก็จะอุดตันในคีบพวกนี้นะครับ เนี่ย ในส่วนของแผงนะครับก็มาล้างภายนอกนะครับก็จะเห็นว่ามีริ้วลงริ้วรอยนะครับ ฟินคอยบุบบ้างอะไรบ้างจากการใช้งานเนาะ ตัวนี้นะครับค่อนข้างบุบเยอะนะครับแต่ว่าทูบไม่ได้เสียหายนะครับ เห็นแวบๆว่ามีบุบบ้างนะครับแต่ว่าไม่น่าเป็นห่วงตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับบุบเป็นประจำแหละนะเวลาเราขับรถหินมันกระแทกนะครับแต่ว่าไม่ได้รั่วนะไม่ได้รั่ว ต่อมานะครับเราล้างแผงเสร็จแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้วก็จะมาติดตั้งตัว dryer นะครับ dryer เป็นของเดนโซ่นะครับตัวนี้เดนโซ่ผลิตแผงนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้จำหน่ายนะผลิตส่งให้ Honda นะครับ ก็ใช้ dryer นะครับของทางเดนโซ่ตัวกรองก็ล้างแล้วนะครับก็ล้างให้เอี่ยมตามกายภาพของมันนะครับ เพราะว่าบางจุดมันล้างไม่ออกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยล้างไม่ออก แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเดี๋ยวจะติดตั้งลงไปนะครับแล้วก็จะทำการ flushing ระบบ ตอนนี้ช่างเจประกอบนะครับตัวแผงคอนเดนเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับเข้าที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวจะทำการบรรจุนะครับตัว น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับช่างเจจะ ใช้ตัว นี้ไปเลยนะครับPAG 1234YF นะครับ50นะครับอย่างละ50 50 เพื่อเข้าไปในระบบนะครับแล้วก็ให้มัน run ระบบ flushing เข้าไปนะครับคือให้มันวนวนวน ชะล้างเนาะพวกบางทีมันอาจจะมีกาวเหนียวใน แผงนะครับ จากนั้นเสร็จเดี๋ยวเราค่อยใช้ตัว เครื่อง flushing นะครับล้างไล่พวกน้ำมัน ตัวนี้ออกนะครับ จะเห็นว่าน้ำมัน flushing กับ น้ำมันคอมนะครับมันจะรวมเป็นเนื้อเดียวกันไม่แยกชั้นเห็นไหมใสกริกนะครับ ไอ้น้ำมันตัวเนี้ยนะครับมันจะทำให้ตัวน้ำมันคอมเพรสเซอร์นั้นเหลวนะครับหลักๆของมันนะจะเห็นว่าเนี่ย เหลวเหมือนน้ำเลยนะครับเห็นไหม ใสกริกนะครับดังนั้นเทคนิคนะครับบอกก่อนเลยถ้าใครจะใช้อย่างช่างเจนะครับก็คือ สตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องรอให้รอบเครื่องมันนิ่งเหลืออยู่สัก800-900 รอบก่อนนะครับจากนั้นค่อยเปิดแอร์ให้มันวนระบบไปสัก10 นาทีนะครับแล้วค่อยทำการใช้เครื่อง flushing เอานะครับ อย่ารีบแบบใส่ปุ๊บแล้วสตาร์ทเครื่องชึ่งรอบ 1,500 นี้ ไม่สมควรดีกว่านะครับไม่สมควรดีกว่าแนะนำว่าให้ run ระบบในรอบเดินเบาต่ำๆนะครับ ตอนนี้นะครับช่างเจก็ทำการตวงน้ำมันนะครับเข้าสู่ระบบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใช้เครื่อง flushing นะครับเข้าสู่หมวดทำสุญญากาศนะครับแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการบรรจุน้ำยาแอร์นะครับลงไปในระบบนะแล้วก็ สตาร์ทเครื่องนะครับสักพักหนึ่งเราก็จะ run นะครับ run ระบบแอร์ ตอนนี้ช่างเจก็ทำการนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มาเปิดแอร์นะครับความเย็นก็มาแล้วนะครับความเย็นก็มาแต่ยังไม่เสร็จนะเพราะว่าตอนนี้ต้องการ flushing ระบบอยู่นะครับคือให้น้ำมันคอมเนี่ยไอ้น้ำมันคอมกับน้ำมัน flushing เนี่ยรวมในระบบนะครับไล่ล้างนะครับมันจะต้องมีคราบ เหนียวเหนียวบ้างอะไรบ้างเงี้ยล้างมันออกมาให้หมดนะครับขั้นตอนนี้ก็ต้องใจเย็นสักหน่อยสักประมาณ10 นาทีนะครับ ทำ run ระบบแบบนี้10 นาทีหลังจากนั้นก็จะมาทำการใช้เครื่องนะครับเข้าสู่หมวดขั้นตอนการทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ระบบแอร์ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับดู เห็นไหมนะครับไอไม่สูงนะครับไอไม่ถึง150เลยนะครับ ระบบตัดนะครับระบบตัดแล้ว แป๊บเดียวเย็นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่งานที่เสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นงานหนึ่งในงานนะครับคือกำลังหมุนหมุนหมุนระบบอยู่นะครับเพื่อทำการชะล้างนะครับ หลังจากที่เราทำการ วนระบบนะครับมาสักพักใหญ่ๆแล้วตอนนี้ก็มาเข้าหมวด Recovery ก็จะเห็นว่าเนี่ยปล่อยน้ำมันคอมนะครับปล่อยน้ำมันคอมน้ำยาแอร์นะครับกลับเข้าเครื่องนะครับตัวน้ำมัน flushing ก็จะออกมาด้วยนะครับอันนี้คือ Recovery นะยังไม่ได้ flush นะครับอันนี้อยู่ในหมวด Recov แต่ถ้าเสร็จขั้นตอนนี้นะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ flushing ระบบนะครับก็จะล้างนะไปผลักดันเอา น้ำมันนะครับในระบบออกให้หมดนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้เราเข้าสู่ขั้นตอนการ flushing นะครับอัดแรงดันเข้าไปในระบบนะครับก็จะดันน้ำมันคอมนะครับค่อยๆออกมานะครับแล้วก็ ออกมาเป็นทิวๆให้เราเห็นนะครับเห็นไหมน้ำมันคอมออกมาแล้วนะครับ นี่เราทำการ flushing นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ สีก็จะออก แดงๆดำๆนะครับ เพราะว่า นี่อันนี้เป็นน้ำมันคอมที่มากับคอมพิวเตอร์เนาะที่เทเมื่อเช้านะครับอันนี้เป็นน้ำมัน flushing นะครับ กับน้ำมันคอมที่เจใส่เข้าไปเพื่อวนระบบเพื่อล้างมันออกมานะครับ อันนี้ออกมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในท่อ flushing นะที่เรา flushing ไปแล้วนะครับ มันใสไหมนะนี่เห็นไหม ใสกริกนะครับ flushing เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ใสเลยนะครับ ไม่ดำนะครับ อันนี้ช่างเจถอดหัวสอนก่อน flushing นะครับนี่เป็นหัวสอนเก่านะครับที่ เป็นตะกงตะกังก่อนที่เราจะทำการ flushing นะครับ เห็นไหม มีตะกงตะกังนะครับ แต่พอเรา flushing เสร็จเรียบร้อยก็ เอี่ยมขึ้นนะครับ ไม่มีการเป็นตะกังตกค้างแต่อย่างใด ตรงนี้จะเป็นการ flushing เพื่อเอาคราบ ต่างๆออกเนาะ ก็เลยต้องเอาหัวสอนออก แต่ถ้า flushing เพื่อ ผลัดเปลี่ยนน้ำมันคอมนะครับ น้ำมันคอมยังไม่ได้ไหม้อะไร อันนั้นก็ไม่ต้องเอาหัวสอนออกก็ได้นะครับ อันนี้เจก็เข้าสู่ขั้นตอนการถอดตู้แอร์นะครับ เราต้องถอดตัวน็อตตรงนั้นเนาะ ตามาเหลือบเห็นท่อเส้นนี้นะมันมีรอยอยู่นี่เนาะ ดูไปดูมา อ้าว นี่มันฮีตเตอร์ นะครับ ท่อฮีตเตอร์นะครับ ดันเอาท่อฮีตเตอร์ออกนะครับ วนนี่นะครับ มาเข้านี่นะครับ ส่วนท่อนู้นก็วนเข้าฮีตเตอร์ ก็คือตัดฮีตเตอร์ออกเพื่อนะครับ ตัดฮีตเตอร์ออกทำไมนะครับ แล้วแบบนี้จะคุมอุณหภูมิอย่างไรล่ะนี่นะครับ งงกันเข้าไปนะครับ แสดงว่ารถเนี่ยมีปัญหาเรื่องแอร์มานานแล้วนะครับ ทำเท่าไหร่ก็ไม่เย็นนะ เพราะว่า ไม่รู้สเปคนะครับ ไม่รู้สเปค ไม่รู้ขั้นตอนการทำ รถรุ่นใหม่ๆนะครับ มันก็เลย อาจจะไม่ฉ่ำนะครับ หรือฮีเตอร์รั่วนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ฮีเตอร์อาจจะรั่วก็เป็นไปได้ อันนี้เจลองถอดนะครับ ลองถอดตัวท่อที่เขาวนเข้าฮีเตอร์เนาะ ให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูก่อน มันไม่น่ารั่วนะ เนี่ย มันไม่มีสนิมนะ ไม่เห็นจะมีสนิมผุอะไรเลยนะครับ แสดงว่ารถน่าจะไม่ฉ่ำแหละนะครับ ก็เลยเอาฮีเตอร์มันออกไปเลยนะครับเอาให้ทำอุณหภูมิใกล้จุดเยือกแข็งแล้วค่อยตัด ก็ อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ หลังจากที่ช่างเจลองต่อฮีตเตอร์ดูนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับเขาแกะทำไมนะครับ ที่ไหนได้ล่ะนะครับแหม พวกมางัดฮีตเตอร์นะครับดูนี่ร่องรอยนะครับ งัดฮีตเตอร์ออกเฉยเลยนะครับงัดทำไมเนี่ย เสียของนะครับ แบบนี้ฮีตเตอร์ก็รั่วสิครับ ไปงัดถอดท่อฮีตเตอร์ออกนะเห็นไหม เนี่ยนะครับ รอยงัดมันออกเนี่ย เยินเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเยินเลยนะครับ นี่นะครับ งัดทำไมเนี่ย ก็นะก็คงต้องเอาท่อน้ำฮีตเตอร์ออกนะครับ อันนี้ช่างเจเอาชุด blower นะครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเห็นตู้แอร์นะครับนี่นะครับ แฉะเยิ้มอยู่นี่นะครับรั่วนะครับโรคประจำตัวเขาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่า ตัวข้อต่อนะครับจะเป็นร่องหรือเปล่าถ้ามันเป็นร่องก็ยกตู้ใหม่อยู่ดีนะครับถึงตู้จะไม่รั่วเนาะ มันเป็นข้อประกบนะครับตัวนี้ทำแอร์มาหมดแล้วนะครับ มีการเนี่ย เห็นไหมเนี่ยท่อฮีตเตอร์เนี่ย นะครับ ถึงว่าเอาไอ้พวก ท่อฮีตเตอร์ด้านนอกออกเนาะเพราะว่าด้านในมันเป็นงัดเป็นแงะเนี่ยรอยงัดเนี่ยนะครับ เนี่ย เสียหมดนะครับ นี่เราทำการนะครับถอดตัวข้อต่อออกมาแล้วนะครับ เนี่ยจะเห็นร่องรอยนะครับที่น้ำมันมันออกมาเนาะมันรั่วนะครับ เป็นตะกังเป็นขลุยเลยนะครับ แต่ว่าเรา flushing แล้วนะครับก็ ภายในก็โล่งก็โฟนะเห็นไหม มีขาเข้าวาล์วนะครับที่ยังมีตกค้างบ้างนะครับที่เป็น ผงผงฝุ่นๆนะครับ ในส่วนข้อประกบนะครับก็นั่นแหละเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมนี่ เวลามันรั่วน้ำมันมันออกมาปุ๊บมันจะกัดเนื้ออลูมิเนียมนะครับทำให้มันเป็นตามดเป็นร่องนะครับ เปลี่ยนโอลิงไปมันก็รั่วอยู่ดีนะครับอะไรตัวนี้ไม่มีขายนะครับ ประจำเขาเลยนะครับ ไอตัวนี้ไม่มีขายก็ต้อง เปลี่ยนชุดตู้นะครับเปลี่ยนชุดตู้ ที่มันมาพร้อมข้อต่อมันจะเป็นของเดนโซคูเกียนะครับจะมีผลิตอยู่ นี่ก็เป็นตัวตู้นะครับเขียนวันที่เรียบร้อยนะวันที่15เดือน9ปี68รับประกันตัวตู้แอร์2ปีนะครับคอมแอร์ก็2ปีตัวตู้ก็2ปีเช่นกันนะครับงานประกอบรับประกัน1ปีใน1ปีช่างเจประกอบไม่ดีนะครับน็อตไม่แน่นหรือว่าชิ้นอะไหล่ที่ช่างเจเปลี่ยนเช่นตู้แอร์หรือคอมแอร์รั่วนะครับ เปลี่ยนใหม่ทันทีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเกิน1ปีไปแล้วนะครับชิ้นอะไหล่มีประกันนะครับ ชิ้นอะไหล่มีประกันถ้า เสียนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ทันทีแต่จะมีค่าบริการถอดประกอบค่าน้ำยาแอร์น้ำมันคอมนะครับ ซึ่งคิดว่าไม่น่าเกิดปัญหานี้นะเพราะว่า ช่างเจเลือกของที่มีคุณภาพในการใช้งานมาติดตั้งนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวนะครับ ถ้างานเด้งมันก็จะเสียเวลากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ชุด ดึงลมหน้ารถก็อาจจะจำเป็นต้องปิดนะครับ เพราะว่าตัวนี้หนูเข้ามานะครับ หนูเข้ามาอยู่จนบานพับนะครับ มันเสียรูปไปแล้วนะครับ มันดึงลมหน้ารถเข้าโดยตลอดเห็นไหม นะครับ ฝั่งนู้นปิดฝั่งนี้อ้าอยู่แล้วเพราะว่าหนูมันมานอนนะครับ ตอนนี้ช่างเจทำการประกอบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราทำการเติมน้ำยาแอร์เลยนะครับ อันนี้เปิดน้ำยาเข้าสู่ระบบแล้ว เดี๋ยวปล่อยให้มันนิ่งก่อนแล้วก็จะไปสตาร์ทรถเปิดแอร์นะครับ นี้เราทำการเติมน้ำยานะครับ เต็มเรียบร้อยแบบ 100% นะครับ High pressure นะครับอยู่ 150 นะครับ Low pressure อยู่ที่ประมาณ 26 นะครับ 26 psi เครื่องนิ่งๆนะครับ ท่อเธอเย็นเจี๊ยบนะครับเห็นไหม นี่ครับเย็น กันหมดนะ อุณหภูมิลมส่งนะครับตอนนี้นะครับก็มา 4.9 นะครับ อุณหภูมิภายนอกก็ประมาณ 29.6 นะครับ บวกลบนิดหน่อยก็ประมาณ 29 ถึง 30 นะ ก็เรียบร้อย run แบบ 100% นะครับ run 100% นะครับฝ้าก็มานะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับนี่ run ทุกอย่างแบบ 100% ตัวนี้นะครับ ถูกตัดตัวฮีเตอร์ออกไปนะครับ มันจะคุมอุณหภูมิได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ รถวิ่งมากี่กิโลแล้วเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจต้องลบโค้ดก่อนนะครับ ต้องลบโค้ดก่อนเพราะว่าตอน เราถอดกรองเนาะมันก็ต้องถอดตัวปลั๊กเซนเซอร์นะครับ ก็เลยทำให้ มันแจ้งนะครับ ติดโค้ด เซนเซอร์ID นะครับ ต้องไปลบโค้ดก่อน ระหว่างรอเครื่องสแกนนะมันสแกนโค้ดต่างๆอยู่เนาะเดี๋ยวก็ว่างอยู่นะมาอธิบายก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้บอกก่อนว่าช่างเจใช้ตัว Daytona 1 นะครับ ตัว Super Dry ของ Daytona 1 นะครับ ก็เย็นเจี๊ยบเข้าขั้นมาตรฐาน perfect อยู่แล้วนะครับ ตัว Honda นะครับ Honda Civic FB Civic FD นะครับ นะครับ หรือรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คอมเพรสเซอร์นะครับ มันอยู่ใกล้ header เนี่ยนะครับ พยายามเปลี่ยนน้ำมันคอมตามรอบนะครับ ก็คือ 60,000 กิโลเมตร นะเพราะว่า ท่านจะเปิดแอร์ไม่เปิดแอร์นะครับ ตูดคอมท่านมันร้อนนะครับ น้ำมันคอมมันจะโดนต้มอยู่งั้นนะครับ สาเหตุที่เจใช้ตัว Daytona นะครับ เพราะว่าต้องการ ไม่ให้อุณหภูมิและแรงดันสูงนะครับ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าการจะใช้ตัวเจ้า Daytona นั้นต้องมี ข้อมูลสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะมันจะต้องทอนสเปคลงเล็กน้อย นะเหมือนจะต้องใช้อยู่ประมาณ 85% 83% ประมาณนี้นะครับนี่ตามสเปคเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ทอนออกจากระบบ ในเรื่องของน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่รองรับ 1234 YF อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้ใช้ 1234 YF ช่างเจก็เลย set up ระบบนั้นเผื่ออนาคตเลยนะครับ แต่โจทย์ของงานคือต้องการลดนะครับ แรงดันไม่ให้มันสูงนะเพราะมันอยู่ใกล้ header เท่านั้นเองนะเอามาให้ดู ก็น่าจะสแกนเสร็จแล้วนะ อันนี้เปิดใช้โหมด auto ได้ปกติแต่จะไม่มีลมร้อนนะ นั่นติดโค้ดกันอยู่เนี่ยนะครับ มีทั้งโค้ดที่ฝังมานะครับ แฝงมาอยู่แล้ว แล้วก็มีโค้ดที่เรา ได้ไปแกะตัวหัว เซนเซอร์ นะครับ เซนเซอร์ตรงกองเนาะ เดี๋ยวทำการลบเลยนะครับ มีเครื่องมือทานอสก็สบายนะครับ ใครสนใจนะพวกเครื่องไม้เครื่องมือสแกนเนอร์ลองติดต่อสุพนัทแอร์ราชบุรีนะครับ เพราะว่าเขาเป็น dealer โดยตรงนะครับ พวกซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์เป็นรายปีนะครับ ถ้าท่านซื้อเองแล้วทีนี้ มันต้องต่อ license อย่างเงี้ย ถ้าท่านจะทำรถไฟฟ้า พวกรถไฟฟ้ามันต่อ license ปีต่อปีอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็3 ปีครั้งก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ ถ้าท่านซื้อเน้นราคาถูกบางที ถ้าท่านต้องต่อ license มันจะลำบากนะมันจะหาที่ต่อไม่ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยครบปีแล้วก็ไปต่อ license กับสุพนัทแอร์ราชบุรีได้นะครับ อันนี้เราก็ทำการเคลียร์โค้ดนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ รถวิ่งมานะครับ 208,050 กิโลเมตรนะครับ ก็ ตู้แอร์ไม่น่ารั่วนะครับ แต่ไม่ได้เช็คนะ คือตู้แอร์ไม่น่ารั่ว แต่ข้อต่อตู้แอร์เรียบร้อยนะครับ มันเป็นโรคประจำตัวของ Civic FB นะครับ ที่ข้อต่อนะครับ มันจะกร่อนเวลา O-ring มันรั่วนะครับ เพราะว่าถ้า O-ring รั่วปุ๊บเนี่ย ตัวน้ำมันคอมมันจะออกมา พอมันออกมาโดนน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดการกัดกร่อนทำให้ข้อต่อนั้นเสียนะครับ ซึ่งข้อต่อมันไม่มีแยกขายนะครับ ก็เลยต้องยกตู้ใหม่นะครับ อารมณ์เหมือนซิตี้เลยนะครับซิตี้ก็เช่นกัน ตู้ไม่ใช่รั่ว แต่มักจะเสียจากข้อต่อเป็นหลักนะครับ มาดูก่อนนะครับ ให้ดูก่อน ตัวนี้นะครับ ตัวคอมรับประกัน2 ปีนะครับ ตู้แอร์รับประกัน 2 ปี งานประกอบรับประกัน 1 ปีนะครับ แต่ถ้าเราแบบขับขึ้นเขาลากรอบสูงๆ น้ำมันคอมไหม้อะไรอย่างนี้เคไม่ได้นะ มันเกิดจากการกระทำเนาะมันเกิดจากความร้อนเกิดจาก เกิน limit มันอะไรเงี้ยมันก็เลยไหม้แต่เราจะให้ดูก่อนว่าเรา set up ดีนะ น้ำมันคอมไม่ได้ดำนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่าน้ำมันคอมใสกริกนะครับเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยก่อน น้ำมันคอมช่างเจใส่น้ำมัน UV ไว้จะเห็นอมเขียวๆเห็นไหม จะปล่อยนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมใสกริกนะครับ ไม่ใช่ดำเป็นคลองแสนแสบดำมืดตื้อไม่ใช่นะ นี่นะครับ เห็นไหมของดีนะครับ ของดี เรียบร้อยกันไปนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใครขับ Honda แล้วไม่รู้จะซ่อมที่ไหน หรือซ่อมไม่จบก็เรียนเชิญกันได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าช่างเจก็เสียดายนะครับว่าตัว ฮีเตอร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปงัดให้มันเสียไปทำไมนะครับ ก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นแอร์ออโต้ที่ ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะเย็นเกินไปหรืออาจจะเหนียวตัวเกินไป เพราะว่าการที่มันมีฮีเตอร์มันจะคุมอุณหภูมิและความชื้นในห้องโดยสารนะครับ เรียกว่าค่าสัมพันธ์นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ